คือแต่เดิมน่าจะมีแต่รูปเคารพอันนี้ไหมที่คุณเคยมา
ไม่รู้อ่ะนัดมานี่คือนัดดูไม่ตอนที่นัดมาไม่นานนี่เองประมาณสักปี2
แต่คุณจำไม่ได้ใช่ไหม
ปีเนี่ยแต่นัดมานัดเจอองค์หลัง
อ๋อเหรอ องค์เดียว
รูปปั้นหลังองค์เดียว
แล้วคุณมีรูปเคารพของ
ไม่มีเลยค่ะมีคนให้
คุณแม่บุญเรือนไปบูชาบ้างไหม
มีที่พกอยู่ประจำมีสติกเกอร์คุณแม่เขาบอกว่าไม่ต้องอะไรแค่เขานี่มดดำพูดนะมดดำนะก็บอกว่าคุณแม่ไม่ต้องมาไหว้ก็ได้แค่นึกถึงก็ขอก็ได้
เออ เฮ้ยเหรอ
คุณแม่ใจดีและมีเมตตามาก มีเมตตามาก
แล้วคุณบอกคุณมีสติกเกอร์อะไร
นั่นมีสติกเกอร์ติดตัวอยู่ในกระเป๋าตังค์มาที่มา
เอามาจากไหน
มันไม่รู้ตอนนั้นอ๋อมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
เขาพอเขารู้ว่าเรานับถือคุณแม่
อ่า
เขาขนมาให้ทั้งซองจดหมายใหญ่ๆเลยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เป็นคนที่เก็บวัตถุมงคลใช่ป่ะปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บนะโอ้โหสติกเกอร์มีทรายทอง เล็กๆถุงเล็กๆนั่นก็เก็บไว้ในรถไว้ถือว่าเป็นสิริมงคล
อืม ก็คือเป็นวัตถุมงคลจากคุณแม่บุญเรือนนี่แหละอืมอืมอืม
ใช่แล้วทุกครั้งทุกวันที่น่าสวดมนต์ตอนเช้าอย่างเงี้ยน่าจะสวดแล้วน่าจะนึกถึงคุณแม่เสมอคุณแม่บุญเรือนครับโปรดคุ้มครองใครแค่ไหนแล้วก็ว่าไป
เออ อ่า
ครับนี่พี่คนนี้อยู่ประจำที่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอถ่ายไปลง YouTube หน่อยนะครับ โอ้โหนี่นะครับคุณแม่บุญเรือน
รูปใหม่คุณแม่เนี่ยนัดว่าต้องมีคนเอามาให้ มีคนได้อ่ะขอแล้วคุณแม่ให้อ่ะ เรามาเพราะไม่มีเมื่อก่อนไม่มีอ่ะ
อืม เมื่อก่อนมีแค่องค์เดียว
มีแค่องค์ข้างหลังแล้วก็องค์ข้างหลังเนี่ยนัดว่ามืดเหมือนคุณแม่
อ๋อเหรอ
พี่ลองดูหน้าดิไม่เหมือนไหมเดี๋ยวถามพี่เขา
เออเออ
รูปปั้นคุณแม่นี่องค์หน้านิ่มเพิ่งมาเหรอคะ องค์อันรูปปั้นอันนั้น
รอเมื่อปีนี้
นั่นน่ะสิหนูว่าหนูมาพาที่หนูยังไม่เห็นอ๋อ
องค์ข้างหน้าเนี่ยเหรอครับ
ที่ทางที่นี่เป็นคนหล่อค่ะ อ๋อนึกว่ามีคนขออะไรแล้วฮะแล้วคุณแม่ให้ อ๋อ
อ๋อ งดงามครับ ดูแล้วก็เหมือนให้ความรู้สึกเหมือนว่าคุณแม่ ยังคงนั่งอยู่จริงๆนะครับ